เริ่มขึ้นโครงเหล็กได้ชั้นที่สองแล้วพี่น้องจ๋า บ้านพี่อิง จากที่ว่าสิเฮ็ดตั้งแต่หน้าร้อน บาดนี้บ่ได้เฮ็ด รอช่างนะคะ รอช่างคนเดียว นี่แหละพี่น้องจ๋า นี่การตัดสินใจเนี่ย บางครั้งเนี่ย เฮาควรที่ตัดสินใจ การตัดสินใจแบบอันทันทีทันใด หรือว่าตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยบ่ต้องเสียเงินเสียทองเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้พี่อิงสิเว้าให้ฟังเด้อ ว่าพี่อิงสิเฮ็ดหลังคาเนี่ย ยกหลังคาเนี่ยนะคะ 2 ปีที่แล้ว บัดนี้สามีพี่อิงก็รอช่างอยู่ผู้เดียว บ่ติดต่อช่างคนอื่น บ่มีตัวเลือกนะคะ ก็เลยรอช่างคนอื่น คนอื่น คนอื่นอยู่ บัดทีนี้เลยได้มาเสียเงินเพิ่ม เฉพาะค่าโครงสร้างตรงนี้นะพี่น้องนะ พี่อิงอีเว้าให้ฟังเด้อ เฉพาะค่าโครงเหล็กตรงเนี้ยรอบบ้านนะคะ คือจากตรงนี้ไป แล้วก็ไปด้านหน้านะคะ เพราะว่าพี่อิงสิยกหลังคาข้างบนนี่ขึ้นเนาะ เนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นช่องอัน ช่องหน้าต่างเนี่ยพี่น้องคะ เนี่ยยกขึ้นอีก 1 เมตร 20 ประมาณ 1 เมตร 20 ยกขึ้นนะคะ บ่เกิน 1 เมตร 20 ยกหลังคาเพิ่มอีกขึ้นนะเนาะ ให้มันสูงระดับนี้นะจ๊ะ ให้มันสูงเข้ากับระดับอันที่มีอยู่เนี่ยค่ะ บัดนี้ต้องมาจ้างอันเนี้ย อันโครงสร้างของเหล็กเนี่ยค่ะ เพิ่มอีก 4,000 แทนที่สิบ่ได้จ้างโครงสร้างเหล็กอันนี้ 4,000 นะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮ็ดยามหน้าร้อนนะ สิบ่ได้เอาโครงเหล็กนี่มันขึ้นเลย เพราะว่ามันถอดออกได้ง่าย แล้วก็มันบ่มีฝน นี่ละการตัดสินใจบางครั้งก็จะต้องจำเป็นจะต้องตัดสินใจรวดเร็ว และก็อันวิเคราะห์อย่างดี บ่แม่นเออระเหยลอยชาย เสียเงินเพิ่มไปอีก 4,000 ปอนด์ เฉพาะค่าโครงเหล็กอันนี้ แล้วก็เฮ็ดอันเป็นเอาสังกะสีมามุงเพื่อบ่ให้ฝนมันลงมาข้างล่าง เพราะว่าเฮาอีถอดหลังคาออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ เดี๋ยวพี่อิงสิเอาไปเว้าในไลฟ์สดให้ฟังค่ะ นะคะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ให้มาเบิ่งว่าพี่อิงเป็นหยังบ่ได้ไลฟ์สดอยู่ในช่วงนี้ เพราะว่าเสียงมันดังปึ้งๆ ปังๆ ค่ะพี่น้องนะคะ เอา เดี๋ยวพี่อิงสิจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ